วันนี้ ผมจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ตกอยู่ในวังวนวาทกรรม ไม่ต้องมาถามว่าเราอนุรักษ์ หรือเราประชาธิปไตย หรือเรากักจะเป็นอนุรักษ์ก้าวหน้า ไม่ต้องถามเราครับ เพราะเราประกาศอุดมการณ์มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ว่าเราคือต้นตำรับของพรรคเสรีประชาธิปไตยในประเทศไทย วันนี้ ผมไม่ต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์เข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ของกระบวนการ ที่นำเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้ามาอยู่ในวังวนของความขัดแย้งทางการเมือง กล่าวหาฝ่ายหนึ่งว่าล้ม กล่าวหาฝ่ายหนึ่งว่าโหน ไม่ใช่เรื่องครับ ไม่ใช่เรื่องของการเมืองเลยเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์คือศูนย์รวมจิตใจของประชาชนคนไทยที่ต้องอยู่เหนือการเมืองไม่ว่าเราจะมีแนวความคิดการเมืองต่างกันอย่างไร วันนี้เราต้องไม่เอาองค์กรอย่างกองทัพ เข้ามาเป็นประเด็นทางการเมือง กองทัพจะทำหน้าที่ได้อย่างไรถ้าพรรคการเมืองมีอคติกับกองทัพ และกองทัพ เวลาปกป้องแผ่นดินไทยอย่างเข้มแข็ง การเมืองไปโหนไม่ได้นะครับ การเมืองต้องช่วยสนับสนุนด้วยการดำเนินนโยบายการต่างประเทศการทูตเชิงรุกเพื่อให้การทำงานของทหารและกองทัพทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและสบายใจมากยิ่งขึ้น เราไม่ควรเอาเรื่องความมั่นคงของประเทศ เราไม่ควรเอานโยบายการต่างประเทศมาเสี่ยง ผลักภาระให้ประชาชนลงประชามติ ในสิ่งที่อย่าบอกว่าประชาชนจะเข้าใจไหมครับผมยังไม่แน่ใจว่าคนที่คิดให้ถามตัวเองเข้าใจหรือยัง และเราจะปล่อยให้การเมืองที่ฉุดรั้ง ทุกสิ่งทุกอย่าง จากการทุจริตคอร์รัปชันเดินต่อไปไม่ได้ครับ ถ้าประชาธิปไตยไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม แต่เป็นการประมูลซื้อเสียงซื้อสส และคอร์รัปชัน กัดเซาะไปทุกองค์กรเป็นต้นทุนมหาศาลไม่เพียงแต่ในแง่ตัวเงิน แต่ความไว้วางใจซึ่งกันและกันของคนในสังคม ที่จะถูกทำลายและนำมาสู่กฎระเบียบกติกาที่ซับซ้อนยุ่งยากเพื่อพยายามแก้ไขสิ่งนี้แต่กลายเป็นเปิดช่องให้มีการทุจริตคอร์รัปชันในช่องทางใหม่ไม่จบไม่สิ้น วันนี้ เราต้องถือเป็นเรื่องสำคัญที่จะผลักดันให้ความซื่อสัตย์ และ การบริหารบ้านเมืองที่สุจริตกลับมาให้ได้ และผมพูดเสมอครับช่วงที่ผมดำรงตำแหน่งทางการเมือง ผมบอกว่าความรับผิดชอบทางการเมืองมันสูงกว่าความรับผิดชอบทางกฎหมาย จริยธรรมเป็นเรื่องสำคัญ แต่จริยธรรมต้องไม่เป็นอาวุธทางการเมืองมาทำลายฝ่ายการเมืองฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ประชาธิปัตย์สองสี่แปดเก้ามาจนถึงวันนี้อุดมการณ์ที่เขียนไว้ตั้งแต่ตอนนั้น ชัดเจนในเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด ผมว่าบางทีเราลืมนะครับ อุดมการณ์ประชาธิปัตย์ของ ผู้ก่อตั้งพรรคเรา สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สั้นๆสิบข้อ ผมอ่านทุกครั้งขนลุกทุกครั้ง ว่าคนแปดสิบปีที่แล้วเขียนสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงครับ เขียนได้ยังไงเรื่องกระจายอำนาจในวันนั้น ไม่มีช่องทางเลยที่คิดว่าจะกระจายอำนาจได้ เขียนได้อย่างไรว่าเศรษฐกิจต้องเสรีแต่รัฐต้องเข้าแทรกแซงเพื่อความยุติธรรมในสังคม มันทันสมัยมันสอดคล้องกับความต้องการของคนในประเทศแม้ถึงทุกวันนี้ เพราะในที่สุด อุดมการณ์สิบข้อคือหลักประกันที่จะเกิดการเมืองโปร่งใส ประชาธิปไตยที่ไม่ทรยศต่อประชาชน เศรษฐกิจที่จะมีความเชื่อมั่นยั่งยืนและสังคมที่เกื้อกูลกัน ผมต้องเรียนกับทุกท่านว่า สิ่งเหล่านี้โจทย์ใหญ่กว่าเรื่องว่า พรรคเรา จะมีสสกี่คน โจทย์เหล่านี้คือหน้าที่ของพรรคการเมืองที่ผมมั่นใจว่าถ้าเราแก้ได้ เราจะอยู่คู่ประเทศไทย เราจะไม่หายไปไหนเราจะเป็นหลักเราจะเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่ง แต่มันเป็นเส้นทางที่เหนื่อย เหมือนวันนี้ครับ พรรคอื่นประชุมแบบนี้สองชั่วโมงเสร็จแล้วครับ แต่เราเหนื่อยเพราะเรามีหลักการระบบไงครับว่าตัวแทนทั้งหลายที่เป็นเจ้าของพรรคผ่านรูปแบบต่างๆเป็นสสบ้างกรรมการบริหารบ้างสาขาบ้างตัวแทนจังหวัดบ้างแม้กระทั่งสมาชิกทั่วไป ทุกคนเป็นเจ้าของพรรคต้องมีที่ยืนอยู่ในกรรมการบริหารพรรค สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สังคมกำลังต้องการ ท่านเห็นไหมครับ ประชาชนโหยหาทางเลือก เขาเบื่อหน่ายกับพรรคการเมืองที่เขามองว่ามีไว้เพียงแค่แลกเปลี่ยนผลประโยชน์ดีลลับสับปรับ วันเว้นวัน เขาต้องการ การเมืองที่อาสาเข้ามาแก้ปัญหาให้กับเขาอย่างแท้จริง สถานการณ์วันนี้ ต้องบอกว่าเป็นโจทย์หนักอย่างยิ่งเพราะ ถ้าเป็นไปตามกำหนดการที่วางเอาไว้อีกเพียงไม่กี่เดือน ก็ต้องเลือกตั้งแล้ว หลายคนวันนี้ เครียด และมากระซิบกับผมว่ากำลังกังวล เรื่องสสที่จะย้ายพรรค ผมเป็นนักการเมืองมาสามสิบปี ผมเข้าใจครับ เหตุผลของแต่ละคนมีอยู่ หลากหลายไป อย่าไปเครียดครับ เพราะประชาธิปัตย์ถ้าอยากจะอยู่คู่ประเทศไทย อย่างไรก็ต้องสร้างคนอย่างต่อเนื่อง และถ้าคนที่เข้ามาพร้อมที่จะต่อสู้อย่างเหน็ดเหนื่อยภายใต้อุดมการณ์ของเรา เขาก็คือกำลังสำคัญที่จะทำให้พรรคอยู่ต่อไปได้ ผมเป็นคนไม่เครียด ทุกคนทราบใครทำงานกับผมรู้ผมจริงจังแต่ผมไม่เครียด ผมมีงานอดิเรกอยู่สองสามอย่างเท่านั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกแต่ผมก็แปลกใจเอองานอดิเรกผมนี่ทำไปทำมาเดี๋ยวก็วกกลับมาเรื่องการเมืองได้ ผมพูดถึงพรรคการเมือง ที่พยายามดูดสส ด้วยอำนาจเงินอำนาจรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมดูบอลอังกฤษครับ ระวังนะครับศูนย์หน้าฟอร์มดีๆค่าตัวแพงที่สุด ย้ายสโมสรไปแล้วมันยิงไม่ได้สักประตูครับ ผมฟังเพลง บังเอิญไปอยู่เมืองนอกเด็กๆผมก็ฟังเพลงสากลทุกวันนี้ผมกลับมาสะสมแผ่นเสียง ผมเพิ่งซื้อแผ่นเสียง Taylor Swift แผ่นล่าสุด อาทิตย์ที่แล้ว Taylor Swift มีคำคมเสมอครับ Taylor Swift บอกว่า แก้วที่แตก จะมีความคมมากขึ้น ฉะนั้นใครที่กำลังจะมาทุบประชาธิปัตย์ เหมือนกำลังทุบแก้วให้แตก ผมจะบอกว่าทุบเสร็จผมจะเอาความคมของแก้วที่แตกไปตัดวงจรอุบาทการซื้อเสียงและการคอร์รัปชันในประเทศไทย สิ่งนี้ คือสิ่งที่เราต้องสู้ด้วยหัวใจ งานอดิเรกที่สามที่ผมทำเป็นประจำทุกวันนี้ ผมชอบแหย่กับทะเลาะกับ เอ ไอ ครับ เมื่อคืนผมก็เลยแกล้งพิมพ์เข้าไปบอก เอ ไอ ช่วยตอบผมหน่อยสิ ถ้าผมอยากได้สัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ สัญลักษณ์ของความสำคัญของสัจจะ สัญลักษณ์ของการปราบอธรรมปราบมาร สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ออกแบบมาให้ผมหน่อย เอ ไอ บอกเอาสี่เรื่องนี้เลยเหรอ ทำให้ผมสี่แบบ แต่บอกแต่ละแบบเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะ ทำสิ่งเหล่านี้ได้ ผมเลยถาม เอ ไอ เป็นคำถามที่สอง คุณเคยคิดถึงพระแม่ธรณีไหม เพราะพระแม่ธรณี คือพยานของความซื่อสัตย์และสัจจะ ในวันที่มารมาผจญกับพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ และน้ำที่บีบออกจากมวยผมชำระล้างจนพญามารหนี และน้ำนี้นำมาสู่ความอุดมสมบูรณ์ เอ ไอ บอกยอมผม ไอ้สี่อันที่ทำมามันไม่สมบูรณ์เท่าพระแม่ธรณี แต่ เอ ไอ ก็ไม่ยอมแพ้ผมง่ายๆนะ เอ ไอ บอกว่าต้องไปออกแบบสัญลักษณ์ให้ดูทันสมัยหน่อย ผมก็เลยอยากจะบอกกับพวกเราครับ เราอย่าหวั่นไหวนะ กลับมาวันนี้ ก็มีคนปรามาส เหล้าเก่าขวดเก่า ไม่ละครับ สัญลักษณ์พระแม่ธรณีก็ดี ข้อความสัจจังเวอมตะวาจาก็ดี คือคำตอบสำหรับยุคสมัยนี้อย่างแท้จริง แต่คนที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ ให้ทันสมัยจริงคือพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ และวันนี้ผมเชิญชวนคนทั้งประเทศครับที่เบื่อกับการเมืองที่ท่านเห็นมาเนี่ย มาร่วมกับเราเถอะ ไม่ง่ายหรอก แต่มาร่วมกับเราเถอะ เพราะ วันที่บรรพบุรุษที่ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์มา ท่านอย่าลืมนะครับวันนี้ผมว่าแทบไม่เหลือผู้ก่อตั้งอยู่เลย แต่ทำไมยังมีประชาธิปัตย์วันนี้ก็ถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ผมเคยเป็นคนที่ได้รับการถ่ายทอดเมื่ออายุ ยี่สิบเจ็ด ตอนเดินเข้ามา วันนี้ผมขาวแล้วผมก็เตรียมส่งต่อ ให้กับคนรุ่นต่อไป มาช่วยกันเถอะครับ เราไม่ได้มีเป้าหมายเฉพาะหน้าเป้าหมายสุดท้ายของเราประชาธิปัตย์ไม่เพียงแต่อยู่คู่ประเทศไทยแต่ทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าเพื่อคนไทยทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขอบพระคุณครับ